วันนี้จะพามาชมสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำนะครับ โดยไม่เสียตังค์สักบาทครับ ดูครับ ฝนตกแล้วเราจะปลูกของกันนะครับ อันนี้ก็คือต้นมะพร้าวครับ ปลูกทั้งหมด 4 ต้นนะครับ มะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ อันนี้ก็ต้นที่ 3 ต้นที่ 4 นะครับ ทั้งหมด 4 ต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งของเรานี่ซื้อมาตั้งแต่นานนะครับ ต้นมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ปลูกทั้งหมด 3 ต้นนะครับ ฝรั่ง ต้นที่ 2 นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นต้นที่ 3 แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นหว้าใหญ่นะครับ หว้าใหญ่ของเรา แล้วก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆสวนของเรานะครับ สระของเรา สระนี้เราจะเตรียมเลี้ยงกุ้งก้ามกราม แล้วก็เตรียมปล่อยลูกปลานิลนะครับ